สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Now or Never ที เอช ของเรานะคะ คลิปนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง พืชผักสมุนไพรที่ควรมีไว้ติดบ้านในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สามและโรคระบาด เรื่องเหล่านี้มันจะไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวของเราอีกต่อไปแล้วนะคะ จากสถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในอดีต เช่น โรคฝีดาษซึ่งเป็นโรคที่เกิดขึ้นในหลายช่วงประวัติศาสตร์ของเรา มีทั้งในช่วงยุคกลางและในช่วงก่อนหน้านั้น และยังมีการระบาดของไข้หวัดสเปน ซึ่งในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า อีก ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มันจึงทำให้หลายคนมีความเชื่อว่าโรคระบาดนั้นมันเป็นสัญญาณที่มักจะเกิดขึ้นก่อนสงครามแค่เพียงไม่นาน นั่นก็เพราะมีพื้นฐานมาจากประวัติศาสตร์บางช่วงในอดีตเหล่านี้นี่เอง และการระบาดของไข้หวัดสเปนก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งในโรคระบาดที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะมีผู้คนต้องสูญเสียชีวิตประมาณถึง ห้าสิบ ล้านคนเลยทีเดียว และมันยังส่งผลกระทบต่อการดำเนินการทางด้านทหารและสังคมในเวลานั้นเป็นอย่างมากอีกด้วย และผลของสงครามมันก็ยิ่งมีส่วนทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคเป็นไปอย่างรวดเร็วและรุนแรงมากขึ้น ด้วยปัจจัยหลายอย่างประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพความเป็นอยู่ที่แออัดในช่วงสงคราม การเคลื่อนย้ายของประชากรที่ต้องออกเดินทางลี้ภัยจากสงคราม จากสถานที่หนึ่งไปสู่อีกสถานที่แห่งหนึ่ง อีกทั้งสงครามก็ยังเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความขาดแคลนทรัพยากรทางด้านการแพทย์ที่มีไม่เพียงพอเพราะจะต้องมีการระดมหมอและพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญสูงๆ ให้ไปทำงานอยู่ในส่วนของแนวรบแทน เมื่อเกิดสงครามสู้กันอย่างเต็มกำลังขึ้นมา สำหรับเรื่องโรคระบาดในโลกยุคปัจจุบัน โลกของเราก็กำลังมีการเกิดโรคระบาดที่น่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดของ COVID19 ซึ่งมันได้ส่งผลกระทบเป็นอย่างมากต่อชีวิตประจำวันของผู้คนและเศรษฐกิจทั่วโลกและในขณะนี้ยังมีโรคฝีดาษลิงที่เริ่มมีการแพร่ระบาด แม้จะยังไม่เกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นก็ตาม เรื่องของสงครามโลกครั้งที่สามและโรคระบาดเป็นหัวข้อที่น่ากังวลและซับซ้อนเป็นอย่างมากที่ผ่านมาเราได้เห็นสงครามตัวแทนซึ่งเริ่มเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และมันก็มีโอกาสอย่างมากที่อาจจะลุกลามเกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่สามได้แม้ในปัจจุบันจะยังไม่มีสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นจริงก็ตามแต่มีความตึงเครียดระหว่างประเทศต่างๆที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งใหญ่ได้ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศสงครามระหว่างยูเครนรัสเซียซึ่งยังไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วมันจะหนักหน่วงรุนแรงไปถึงขั้นไหนจะไปไกลถึงขั้นจุดไฟสงครามโดยตรงระหว่างโลกตะวันตก คือนาโต้กับรัสเซียหรือไม่ก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้และในอีกซีกโลกหนึ่งก็ยังมีสงครามอิสราเอลซึ่งต้องทำศึกรอบทิศไม่ว่าจะต้องรบกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาและในเวลาเดียวกันกองทัพอิสราเอลก็กำลังสู้รบอย่างดุเดือดบนแนวรบอีกหลายแห่งที่อยู่รอบประเทศของตนเองอีกด้วย แล้วเราควรเตรียมตัวอย่างไรดีเมื่อต้องเผชิญอยู่ในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สามและท่ามกลางโรคระบาด หากเกิดมหาวิบัติสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นมาจริงๆมันก็จะเต็มไปด้วยอาวุธร้ายแรงระเบิดนิวเคลียร์ทำลายล้างและแน่นอนที่สุดมันจะต้องเกิดวิกฤตข้าวยากหมากแพงการเตรียมพร้อมรับมือสำหรับภาวะสงครามก็คือ ต้องเตรียมสถานที่หลบภัยให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด ต้องตุนอาหารน้ำยารักษาโรคสิ่งของจำเป็นต้องใช้เพื่อการดำรงชีพให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ผู้คนที่นี่ที่อาศัยอยู่ใน poland อยู่ในช่วงการเกิดสงครามโลกครั้งที่สองได้เล่าให้ฟังว่ารัฐบาลที่นี่ก็มีการแจกยาเม็ด PotassiumIodide หรือไอโอดีนแบบเป็นเม็ดซึ่งมันสามารถช่วยป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีได้ให้กับผู้คนที่นี่ได้กินด้วยค่ะ สำหรับประเทศไทยการปลูกพืชสมุนไพรเอาไว้กินเองจึงนับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่จำเป็นและน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะเราสามารถนำมาใช้ยามเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินได้ไม่ว่าจะเป็นในยามสงครามและยามเกิดโรคระบาด ซึ่งแม้ว่าหากโลกของเราเกิดโชคดีขึ้นมาไม่มีสงครามโลกครั้งที่สามแต่การปลูกพืชผักสมุนไพรเหล่านี้ก็ยังนับว่ามีประโยชน์อยู่ดีนะคะ เพราะสามารถเก็บมาทำอาหารและสามารถนำมาใช้ในการรักษา บรรเทาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นได้อีกด้วย ซึ่งในวันนี้จะขอแนะนำเพื่อนๆสัก สามสี่ ชนิดก่อนนะคะ เริ่มจากต้นลิ้นมังกร เป็นสิ่งที่ควรปลูกไว้ประจำบ้านเป็นอย่างมาก เพราะลิ้นมังกรช่วยฟอกกรองฝุ่นพิษที่อยู่ในอากาศได้ ซึ่งแม้ว่าเราอาจจะโชคดีไม่มีการเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม แต่เจ้าต้นลิ้นมังกรก็ยังคงมีประโยชน์ เพราะมันช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งกำลังเป็นปัญหาใหญ่ของโลกเราในตอนนี้ได้ ฟ้าทลายโจร มีสรรพคุณในการต้านเชื้อไวรัส รวมถึง COVID19 และเชื้อแบคทีเรีย ช่วยรักษาอาการปวดหัว มีไข้ เจ็บคอ ช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหารอักเสบ ลำไส้อักเสบ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่นำส่วนของใบฟ้าทลายโจรมาต้มกับน้ำสะอาด แล้วก็นำมาดื่ม แค่นี้ก็จะสามารถช่วยรักษาโรคต่างๆ ได้อย่างทันท่วงทีเลยล่ะค่ะ ว่านหางจระเข้ก็เป็นพืชสมุนไพรที่ดีมากอีกชนิดหนึ่งนะคะ เพราะมีสรรพคุณในการช่วยรักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก และยังช่วยบำรุงผิวของเราได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ ว่านรางจืด อันนี้ก็ดีนะคะ เป็นสมุนไพรที่ควรมีติดบ้านไว้เป็นอย่างยิ่งค่ะ เราสามารถใช้ได้ทุกส่วนของต้นรางจืด สำหรับในส่วนของราก เถาใบ หากเรานำไปกิน มันก็จะช่วยแก้พิษถอนพิษ ช่วยขับสารพิษที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราได้ อีกทั้งมันยังมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง ท้องเสีย แก้อาการเมาค้าง หากเรานำรางจืดไปใช้กับผิวหนัง มันก็จะมีส่วนช่วยสมานแผล บรรเทาอาการผื่นคัน รักษาโรคเริมได้ แล้วก็ยังมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ได้ทำการศึกษาวิจัยออกมา พวกเขาได้ใช้สารสกัดจากรางจืด หยดลงบนเซลล์มะเร็งเต้านมของมนุษย์ แล้วก็พบว่ามีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโต และช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งได้ สำหรับในส่วนของดอกและยอดของว่านรางจืด แม้มันจะไม่ได้ช่วยขับพิษ แต่เราสามารถนำไปกินเป็นอาหารได้ และหากกินรางจืดบ่อยๆ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่ารางจืดมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆ มาต่อกันด้วยพืชผักสวนครัวกันค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกปลูกได้ตามใจชอบเลยนะคะ และวันนี้เรามีคำแนะนำให้ท่านปลูก พืชผักสมุนไพรบางอย่าง เพิ่มเติมเข้าไปด้วย เพราะว่ามันปลูกง่ายและมีประโยชน์เป็นอย่างมาก นอกจากมันจะสามารถช่วยดูแลสุขภาพของท่านได้แล้ว มันยังสามารถใช้ในการประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือ กระเทียม เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ ดีสำหรับคนเป็นโรคคอเลสเตอรอลสูง เพราะกระเทียมช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้เป็นอย่างดี แถมยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อีกด้วย และก็ยังมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็ง ช่วยบรรเทาอาการหวัด ลดความดันโลหิต และก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ กระชาย มีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกาย จัดได้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยต้านการอักเสบ บำรุงเส้นผม บำรุงสมอง ลดอาการวิงเวียนศีรษะ และแน่นหน้าอกได้ กะเพราช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ อีกทั้งกระเพรายังมีเบต้าแคโรทีนที่สูง หากเสริมด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัส จะมีฤทธิ์ช่วยบำรุงกระดูกและฟันได้ สาระแหน่ เมื่อพูดถึงสาระแหน่ เราก็มักนึกถึงเมนูอร่อย พวกลาบก้อยพล่าน้ำตกนะคะ สำหรับสรรพคุณของสะระแหน่นั้นมีมากมาย มันช่วยทำให้ชุ่มคอ เป็นยาขับลมและถอนพิษไข้ได้ แถมยังช่วยลดอาการปวดศีรษะ ตาแดง แก้เจ็บคอ หากนำสะระแหน่มาตำแล้วพอกหรือทา ก็จะมีฤทธิ์ช่วยลดอาการปวด บวม และก็ลดผื่นคันได้ด้วยค่ะ เราสามารถทานใบสะระแหน่สดๆ หรือน้ำต้มใบสะระแหน่ก็ได้นะคะ มีฤทธิ์ช่วยรักษาท้องร่วง ปวดท้องเป็นบิดได้ ที่ poland ผู้คนชื่นชอบที่จะดื่มชาสะระแหน่เป็นอย่างมาก เพราะสามารถช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้องได้เป็นอย่างดี เพราะสะระแหน่มีสรรพคุณช่วยขับลมในลำไส้ แถมยังช่วยย่อยอาหารได้เป็นอย่างดี ยี่หร่า หลายคนนำยี่หร่ามาใส่ในแกงเนื้อ แกงปลา แกงอ่อม เพราะช่วยดับกลิ่นคาวได้ดี บางคนก็นำยี่หร่ามาใช้แทนกระเพรา ผัดกับหมูไก่ ส่วนสรรพคุณของยี่หร่ามีฤทธิ์ช่วยบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ ขับลมในกระเพาะอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ อีกทั้งยี่หร่ายังมีวิตามิน ไนอาซิน และใยอาหารสูงอีกด้วยค่ะ ขิง มีรสเผ็ดร้อน ช่วยรักษาอาการร้อนใน ลดอาการปวดศีรษะไมเกรน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับลม ต้านสารอนุมูลอิสระ ลดระดับคอเลสเตอรอลและไขมันในหลอดเลือด ด้วยคุณประโยชน์ทางสุขภาพมากมาย จึงทำให้ขิงได้รับการยกย่องในวงการแพทย์แผนจีนว่าเป็นยาอายุวัฒนะอีกด้วย ข่า เราสามารถนำข่ามาทำอาหารได้หลากหลายเมนูด้วยกัน เช่น ต้มยำ ต้มข่า แกง ลาบ ผัดเผ็ด นอกจากนี้ ข่ายังสามารถนำมาใช้เป็นยารักษาโรค ใช้รักษาอาการของโรคกากเกลื้อน แก้ลมพิษ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลมในลำไส้ ตลอดจนสามารถแก้อาการแน่น จุกเสียดในช่องท้องได้อีกด้วย ตะไคร้ก็เป็นพืชอีกชนิดที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ และสามารถเก็บกินได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งยังมีสรรพคุณช่วยลดการบีบตัวของลำไส้ แก้จุกเสียดแน่นท้อง และยังช่วยไล่ยุงและไล่แมลงบางชนิดได้ ขมิ้นชันก็เป็นพืชที่จัดอยู่ในตระกูลเดียวกับขิง เราสามารถนำมาทำอาหารได้มากมายหลากหลายเมนูเช่นกัน เช่นแกงกะหรี่ แกงไตปลา อีกทั้งยังมีสรรพคุณช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านการอักเสบ ป้องกันการควบคุมการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ รักษาโรคกรดไหลย้อน และกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีอีกด้วย และทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์ สามารถนำมาใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้จริง ข้าวยากหมากแพง ยารักษาโรคหายาก เช่น ในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สาม และโรคระบาด มันจะสามารถช่วยเราได้มากเลยนะคะ เราแค่เตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนเท่านั้นเอง ซึ่งแน่นอนที่สุดไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ หากท่านใดเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งที่อยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราต่อไปค่ะ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เนื้อหานี้ไปให้กับคนที่คุณรัก และคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ